โอเค สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้นะคะ พอดีหยกมาแถวตลาดสี่มุมเมือง แล้วร้านนี้นะคะพลาดไม่ได้เลยก็คือบ้านหมูหวานนะคะ สินค้าเยอะมากเลยนะคะ อันนี้คือน้องอะไรนะคะ
ใช่ค่ะ แนนค่ะ
น้องแนนบ้านหมูหวานนะคะ ค่ะ สินค้าของเราเนี่ยมีอะไรบ้างคะ
ก็มีหมูฝอยฝอยกรอบหมูสวรรค์หมูเค็มเนื้อสวรรค์เนื้อเค็มอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็คือสินค้าของเราเนี่ยมีทั้งหมูฝอย หมูฝอยมีสองแบบ
ฝอย หมูฝอยมีสองแบบฝอยนุ่มกับฝอยกรอบ
ฝอยนุ่มกับฝอยกรอบนะคะแล้วก็มีหมูเค็ม
ใช่
หมูสวรรค์
หมูสวรรค์
แล้วก็เนื้อเค็มเนื้อสวรรค์นะคะ
เนื้อเค็มใช่
ค่ะ เข้ามาแล้วทักทายกันได้เลยนะคะ ตอนนี้หยกอยู่ที่บ้านหมูหวาน ตลาดสี่มุมเมืองรังสิตนะคะ แล้วกำลังจะแนะนำสินค้าที่สามารถสร้างอาชีพได้เลย
ใช่ค่ะ
ที่ส่วนใหญ่คนที่เอาไปสร้างอาชีพอะค่ะเขาเอาไปทำอะไรคะ
ก็เป็นข้าวเหนียวหน้าหมูฝอยหมูสวรรค์อะไรอย่างเงี้ยค่ะไปโปะบนข้าวเหนียว
คือที่เห็นกันตอนเช้าๆที่
ใช่
ตามแบบ
ข้าง
ข้างทางก่อนไปทำงานแบบเหมือนชีวิตเร่งรีบเนาะถ้าขายแบบข้าวเหนียวโปะหน้าด้วยหมูฝอย
ข้างทางอะไรอย่างเงี้ย ใช่
หมูสวรรค์
หมูสวรรค์หมูเค็มอะไรอย่างเงี้ย
หมูเค็มอันเนี้ยก็คือแบบเร่งด่วนเนาะมันโอเคมากเลยแล้วก็ขายปลีกอะคะส่วนใหญ่เขาขายปลีกกันเท่าไหร่อะคะ
ใช่ค่ะ ก็อันนี้ถ้าเป็นหน้าร้านก็จะเป็นถุงครึ่งโลก็
ขายส่งเนาะอันนี้เราขายส่งดีกว่าขายส่ง
ขายส่งใช่ขายส่ง
อันนี้คือ
ถุงละ
สินค้าที่ขายดีที่สุดเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะหมูฝอยค่ะ
คราวนี้หมูฝอยแบบนิ่มนะคะ เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆเลยนะคะ อันนี้ค่ะ ที่เอาไปโปะหน้าข้าวเหนียวนะคะ อันนี้ถุงละกี่กิโลคะ
ครึ่งกิโลค่ะ
ถุงละครึ่งกิโล อันนี้
150 บาท
ที่นี่ขาย 150 บาท ราคาส่งแล้ว แต่ว่าถ้าต้องการถูกกว่านี้คือต้องสั่ง
อยู่กันนี้ ยก5 กิโลขึ้นไป
5 กิโลขึ้นไปใช่ไหมคะ ไหนๆขอดู
ใช่
5 กิโลหน่อยค่ะ
5 กิโล
โอ้โห ถุง <laughs> ใหญ่มาก หนักมากเลยค่ะ อันนี้ถุงละ 5 กิโลนะคะ โอ้โห คือเอาไปทำได้แบบหลายห่อมากเลย ส่วนใหญ่ที่เขาขายกันห่อละกี่บาทนะคะ
ใช่ ก็ประมาณ20-25ค่ะแล้วแต่พื้นที่
20 25แล้วกับทำเลเนาะ คือถ้าแบบทำเลที่แบบ
ใช่แล้วแต่ทำเล
คนมี แบบใกล้ๆออฟฟิศเนาะแล้วก็มีกำลังซื้อหน่อยเนาะ
ใช่ก็จะประมาณ ใช่
ก็อาจจะแบบ 25 บาทก็ยังขายได้เนาะ
25 บาท หน้าโรงเรียนก็ประมาณ15 บาทอะไรอย่างเงี้ย
15 บาทก็มีกำไรเห็นกำไรเหลือแล้วเนาะไอถุงเนี้ยครึ่งโลอ่ะแบ่งได้ประมาณกี่ห่อคะ
มีใช่ค่ะ ประมาณ 20 ถึง 25ห่อค่ะ
20 ถึง 25 ห่อเลยอ่ะ โอ้โห ได้เยอะมากเลยนะคะ แล้วที่เนี่ยค่ะสามารถสั่งได้ก็คืออย่างละครึ่งโลก็ขายแล้วเนาะ
ใช่
ก็คือคนที่เริ่มต้นอาชีพอะค่ะ ก็คือ มีงบลงทุนไม่เกิน 1,000 บาทอะเราสามารถเลือกซื้อ หมู
หมู
สินค้าหมูเนี่ยเยอะแยะเลย
ใช่
มีอะไรบ้างอีกคะ เดี๋ยวขอโชว์หน่อย
อ่ะอันนี้
อันนี้เป็นอันนี้อะไรคะ
หมูสวรรค์
อันนี้เป็นหมูสวรรค์ที่เป็นลูกผักชีเนาะถ้าเราอยากให้ดูใกล้ๆเลยอะอันนี้นะคะ
ค่ะ ผักชี
หมูสวรรค์แบบลูกผักชีนะคะ
ค่ะอันนี้เป็นงา อ่าแบบงา
อันนี้เป็นหมูสวรรค์แบบงานะคะ มันจะเป็นเม็ดงานะคะ แบบนี้ และอีกแบบหนึ่งก็คือ
เป็นหมูเค็ม
หมูเค็มนะคะ เอ๊ะถามนิดนึงว่าอายุการเก็บอะสมมติคนที่ซื้อไปขายอย่างเงี้ยค่ะ มันจะเก็บได้นานไหมคะ
เก็บได้เป็นเดือนเลยค่ะ
เก็บได้เป็นเดือนเลย
ใช่
อันนี้คือเก็บแบบไหนคะ
ถ้า
เก็บได้เป็นเดือน
ก็อยู่กับอุณหภูมิห้องปกติก็จะเป็นเดือนเลยค่ะ ถ้าเกิดว่าแช่ตู้เย็นมันก็จะยืดอายุได้นานกว่านี้
โอ้แสดงว่าเก็บได้นานมาก ถ้าเรามีที่แช่เย็นหน่อยเนาะแบบ
ใช่
หลายเดือนก็
หลายเดือนเลยค่ะ
แบบก็เก็บได้นะคะ
ค่ะ
และเห็นอันนี้อีกอันนึงอะค่ะ
เป็นฝอยกรอบค่ะ
อันนี้หมูฝอยแบบกรอบนะคะ เคยเห็นแบบเขาเอาไปให้แต่เป็นของขวัญของฝากก็ได้แล้วก็เอาไปกินแบบไหนคะ
ฝาก ได้
ถ้าหมูแบบกรอบเนี่ยค่ะ
ก็ อันนี้ไปทานกับข้าวก็ได้ข้าวต้มก็ได้ค่ะหรือว่าเป็นโจ๊กก็ได้
อันนี้แบบว่า ทานกับข้าวต้มก็ได้นะคะ แบบนี้ นี่ โอเค แล้วก็ที่ขายดีที่สุดก็คือหมูฝอยแบบนิ่ม
หมูฝอยนุ่มค่ะ
แบบนุ่ม
ใช่
เวลาสั่งก็คือหมูฝอยแบบนุ่มใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อันนี้ก็คือแบบ ไอ้ถุงเนี้ยแบ่งได้เมื่อกี้บอกว่าแบ่งได้25ประมาณ25 ห่อเนาะ
20 ถึง 25ห่อ
20ถึง25ห่อขายห่อละ15ถึง25 บาท
ใช่ค่ะ
ลองคำนวณกันดูนะคะ ว่าเป็นยังไงจะได้เยอะขนาดไหน ก็คือถ้าเราไปนึ่งข้าวเหนียวตอนเช้าๆเนาะคืออยากจะแนะนำหลายๆคนเหมือนกันว่า ถ้าเรายังทำงานประจำอยู่อะค่ะ มันจะมีวิธีที่เราไม่ต้องไปแบบไปเปิดขายแบบมีทำเลขายของไม่ต้องนะ
ใช่แค่เปิดแค่ช่วงเช้า
แค่
ก่อนไปทำงานอะไรก็ได้
ขายช่วงเช้าก่อนไปทำงานหรือว่าถ้าเราแบบ รับออเดอร์มาเนาะแบบว่าอยู่ที่ทำงาน
ใช่
เรารับออเดอร์มาสัก20ห่ออะไรอย่างเงี้ยนะคะก็คือแบบเหมือนว่าแบบ อ่ะตอนเย็นรับออเดอร์ใครอยากได้มั่งข้าวเหนียวเนาะตอนเช้า
ก็ อาชีพเสริม ใช่ตอนเช้าก็ จัดไป
ก็ จัดไปขายแป๊บเดียวหมดเลย ก็เริ่มทำงานได้เลย ง่ายมาก อันนี้คืออยากจะแนะนำแบบว่าไม่ต้องแบบ เริ่มต้นนะเนาะง่ายๆเนาะคะ
ค่ะ
แล้วก็ สินค้าของที่เนี่ยมีอย.หรือเปล่าคะ
มีอย.ทุกตัวค่ะ
มีอย.ทุกตัวที่เรายืนคุยอยู่ตรงนี้คือหน้าโรงงานนะคะ
ใช่
เพราะว่าโรงงานเนี่ยมีมาตรฐานคือ ไม่สามารถเข้าไปอยู่ในโซนของโรงงานได้ เราก็เลยคุยกันหน้าร้านเลย และอันที่นี่อยู่ที่ไหนนะคะ ที่นี่
ตลาดสี่มุมเมืองรังสิตค่ะ
ถ้า ใครอยากมารับด้วยตัวเองก็มารับได้ที่นี่เลยนะคะ
ก็มารับได้ค่ะ
มีเบอร์โทรอยู่นี่เดี๋ยวจะแจ้งเบอร์โทรนิดนึงนะ
มีเบอร์โทร ใช่
ก็คือ 084-458-4446 นะคะ ถ้าใครสนใจอยากรับไปขาย หรือว่า ใครมีไอเดียแบบว่าเอาไปแพ็คขายเอง หรือว่าอยากเป็นคนส่งเองก็ได้ อยู่จังหวัดไหนก็สามารถส่งได้ส่งได้คือส่งได้หมดเลย
สามารถส่งได้ค่ะ ส่งได้ทั่วประเทศค่ะเราส่งผ่านเคอรี่ค่ะ
ส่งได้เคอรี่ก็คือส่งรวดเร็วมาก ถ้าใครจะสั่งเข้ามานะคะ
ใช่
มีคนเข้ามา สวัสดีค่ะทักทายนิดนึงนะคะ คุณทันทิตานะคะ แล้วก็คุณสาวนะคะค่ะเข้ามาทักทายกันได้เลย ถ้าเห็นว่าเป็นประโยชน์รบกวนแชร์ให้ด้วยจะดีมากเลยนะคะ คนที่มองหาอาชีพอยู่เขาก็จะได้ทราบด้วยว่ามันมีโอกาสดีๆแบบนี้แล้วก็สร้างรายได้ได้จริง ๆ เลยนะคะ แล้วก็ สินค้าเรามีหลากหลายให้เลือกมากเลยก็เราสามารถแบบสั่งทีเดียวหลายๆตัวได้เนาะ
ได้ค่ะ
ทีละครึ่งโลเริ่มต้นครึ่งโลนะ
ครึ่งโลก็ได้ใช่ขั้นต่ำเราส่งได้หมดครึ่งโล
ก็คือแบบสั่งสัก 2-3 ตัวไปลองตลาดดูก็ได้เนาะที่ขายดีอีกตัวหนึ่งก็คืออะไรนอกจากหมูฝอยแบบเนี้ย
ไปลองชิมก่อนก็ได้
ที่เด็กชอบกินก็คือหมูสวรรค์
คือหมูสวรรค์งา
แบบไหนคะ แบบงาเนาะถ้าแต่ผู้ใหญ่ชอบแบบไหนอะ
แบบผักชีค่ะ
หมูสวรรค์ที่มีเม็ดผักชีอยู่ก็คือโทรมาถามได้เลยว่าแบบไหนดีเนาะคือ
เม็ดผักชี ใช่ขึ้นอยู่ว่าขายให้เด็กหรือผู้ใหญ่ก็ถามได้อืมถ้าผู้ใหญ่ก็จะเป็นเม็ดผักชีถ้าเป็นเด็กก็จะเป็นงา
ถ้าเป็นเด็กก็เป็นงาแล้วก็เนื้อก็มีเนาะ
ใช่
สวัสดีค่ะขอเบอร์โทรมาอีกรอบฟังไม่ทัน <laughs> พูดเร็วไปนิดนึงนะคะ 084-458-4446 ค่ะ สวัสดีค่ะคุณคาแมนะคะถ้าสนใจเนี่ยสามารถติดต่อมาที่เบอร์ที่แจ้งไปหรือว่ามีไลน์จะมีคนตอบตลอดเลย
ใช่ค่ะ
ก็คืออยากได้อะไรอยากปรึกษาอะไรเนี่ย วิธีการนึ่งข้าวเหนียวยังไงอ่ะก็คือจะมีแนะนำเนาะ
ก็สอบถามได้ใช่ค่ะมีแนะนำ
แนะนำมันมีเคล็ดลับอยู่ใช่ไหมคะก็คือส่งมาถามทางไลน์ได้เลยที่นี่เขามีคำแนะนำอย่างดีเลยนะคะถ้าใครจะเริ่มต้นธุรกิจเนี่ย
ใช่
ขอเชิญชวนเนาะว่าหมูหวานเนี่ยข้าวเหนียวหมูฝอยหมูสวรรค์เป็นอะไรที่สะดวกแล้วก็ทำง่ายมาก ค่ะมีอะไรฝากไว้เพิ่มเติมไหมคะ
ก็ขอฝากร้านด้วยนะคะก็คือเราพร้อมส่งค่ะ <laughs> ยินดีบริการ
โอเค บอกตามนี้แล้วนะคะก็คือมีบริการพร้อมส่งก็คือถ้าสั่งเข้ามาล่วงหน้ายังไงคะ
ก็ล่วงหน้าประมาณ1วันค่ะ1-2วันแต่ถ้าเป็นช่วงเทศกาลก็2-3วัน
โอ้ใช่ก็คือแบบว่าเทศกาลก็ผลิตเยอะแล้วปกตินี่ผลิตเยอะไหมคะวันหนึ่งอะค่ะ
ก็วันหนึ่งก็ตันกว่าๆค่ะ
ตันกว่านี่คือพันกว่าโลเลยนะคะวันเดียวพันกว่าโลเลย
ตันกว่าโล ใช่ ใช่ค่ะ
แล้วโรงงานนี้เปิดมานานหรือยังคะ
เปิดมาประมาณ10 กว่าปีแล้วค่ะ
ก็คือโอ้แล้วก็มีมาตรฐานมีอย. คือสถาบันโภชนาการรับรอง
ใช่ค่ะ
ก็คือมีเอกสารพร้อมเลยถ้าสามารถส่งไปต่างประเทศได้ไหมอ่ะ
ก็ส่งได้
ก็เคยมีส่งอยู่แล้วป่ะคะ
มีค่ะมี
มีส่งต่างประเทศด้วยถ้าใครสนใจนะคะ
ใช่
สามารถติดต่อมาที่บ้านหมูหวานได้เลยนะคะ โอเคค่ะวันนี้นะคะก็ จะขอจบเพียงเท่านี้นะคะใครที่อยากมองหาอาชีพก็ โทรมาได้เลยนะคะชีวิตยังไม่สิ้นหวังเพราะยังมีอาชีพขายอาหารรอทุกท่านอยู่ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ